สบายดีและสวัสดีพี่ท่านยินดีตอนหับสุสง่งเราทำบรรณาเก่าทุกคนสบายดียามสเสาร์ทุกคนตอนนี้ก็ได้ตื่นเช้ามาึหาหงเ้าลงน้ำทุกคนเลยก่อนโฉกไปหายามบิดเบ็ดที่ใส่ไว้วานอามันจะหมานบนคนเราลุ้นนากันทางบอต้นคนออกไปรักเสารแต่เสาร์คนในะประมาณสี่สามชีโม่ออกไปนะสามชีโมงเดินทางออกไปกระโดดเติบเลย ทำมาทำข้างโมเขาที่หนึ่งเข่าสุกสุกก่อนอบไปหายามเบ็ดทำโบเกตบโบพัดนอนพลตื่นปวดโอเกตมันจะไปนำหมูนำหมูตัววานนี่เพ่แจงสะก่อนค่อยไปเพราะม,มันมืดไปบ่ไ,ได้อันตรายทุกคนเลยแจงหูแจงตาขักสักก่อนว่าหม,มูเจ็บนี่ความอันตรายสูงก่าหมูวัดสาธวยเขาจะหายามเบ็ดทุกคนเลย งไหนเขามาใหม่ก็ฝากก็ไล์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจส่งมาทำเล่นเดินคนเลยโอ้ยไหนเขี่ยมโตแล้วบ้านี่บออุ่นเครื่องบอจำเจลต่ำมาคืนในแซ่แห้งช้ำอีกกันไว้เนาะจังไหนกระเพาะขึ้นเันขด้ออกไปีนสวยเนาะแต่รัสิบเอ็ดมงนี่เขาได้เข้ามาแค่มอีกมาเนี่ยนะ อันนี้ก็ชิบพยายามเบ็ดไม่เมียนสก่อนเลยจึงเลาะไปคือกันนะครับคือว่าหมอเข้าว่มอน้ำเฮาซวยทีบลอยทนเลยมีแต่ไปหาเลาะยาบเบ็ดกันมาเนี่ยยามเบ็ดมาเมียนเนี่ยคอยไปหาเลาะคือกันทนเลยมาทีมานแต่ส่วนสลายบ่ทำสิเก็บเรียบเด้หน่อยนึกบ่ได้เลือกกินเป็นเหล่าเบิดทนเลยไปเบิ้มกันละปลาเบ็ดทีมันมึงมันนี่นะ เมื่อคืนนี้จะปลาเขกั้งเมือ่อคืนกันไม่ยอนปลาเขาก,กั้งอะไรเสร็จแล้ววันจะได้กิ่นปีงหนังหมูเลยสมอยบ่ได้กินซ้ำ <laughs> ก็ได้กิ่นปีงป่าแทนใครแน่ใครแน,น่ใครก็กินเจียวแล้วจางเบ็ดก้อนค่อยไปใส่กันขอความหวังมื่อตอนสวยเฮาพอไปมีในอยู่ในกิ่นนั้นคนไหนขอได้แก่ เฮ้ยดีมันขี่ไปใส่เแบบ็ดนี่มันลอยทุกคนเลยไปบอยแล้วนะคันตีงนะอืมกะขอกังโว้ ไอ้ซ้ำนูคนนี้โอ้นุษย์ละมาล้าง,ลงพวกเบืองหลังนี่ก็ดึงไล้หลังนี่ปะ้าวกลั่นแล้วปะห้วกลัล่นนี่แล้ว กังนนีป่าซิวมีหลายที่ป่าซิวเลยป่าย้ำนี่มันเป็นมันป่าย้ำนี่นะแต่พอได้มีมองใส่เถอะถ่า,ถานแล้วก่อนถ่าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วก่อนจะค่อยซื้อมองมาใส่คนนี่มองมาใส่ป่าซิวปิงโอ้คักพอดีเลยนั่นน้ำม,มันอันบ่ไหลมันกินเหงื่อจังบ่ติดมอง อย่ามือเศร้านี่ป่าตัวเดียวนึงทนเลยแต่มันขึ้นเนี่ยปถืบดีได้เศร้าเนี่ยโบคอยถือจะมันโบคอยหล่อนนะยังโบหล่อนเธอแบบมันต้องโบกลิ่นไปแจกตรงนี้ว้ายจิบเบเรมหัดปั่นเศร้า เือแล้วนะครับยังเงี้ยเรียบร้อยหลังนี่เน่าเลยโบาจากักโอ้ถึงตะคืนนี้นี่นเลยปลาดุกคุณน้องอ้ตายเลยนะปลาดุกปลาดุกนี่ตัวมึงใหญเลยนะปลาดุกโอ้สน,นีพอดีปิ้งแซบ่บตรงไหน เบื้องหลังนี่ก็พิลึกแทบประดุกตะปะค้อนี่โหประดุกประดุกตัวใหญ่นึงว่ะอ๋าตตประดุกใหญ่ตัวนี้นะหลุดไปบ่จักขึ้นโคกแลนะ้วนั่นปะเนี้ยเอ๊ะของลรเห็นไหมของลรทุกเนี้ยของเครือเลยเออ นอปลาเกรือเซตเซเซรเซไปเลยบ่ยังยังยังของเครือท้นของเครือไม่ดุกดบงี้ย นดีถือว่าได้สามตัวแล้วทุกคนเลยปลาดุกสองคอกั้งตัวหนึ่งเดี๋ยวบอกโอเคและกุ้งกินและบ้านนี่ยรอดและวอันนี้ตีนกงพอกินกันยังปนแก้วกินกันยังได้ทุกคนเลยยังไม่ได้เบิดเช่เบ็ดได้ยามไม่ได้เคืองซ้ำนี่นะไหลอยู่หกโมงตะเวนขึ้นเลยทุกคนเลยโอ้โหเด่นฮอนอ่ะหากว่าหกโมงปลาย ตะเบียนคนวลินี่หลังอาอเลี้วโอ้โหอ้ปลาโคกังตัวใหญ่เลยตัวนี้โอ้อากาศดีว่ะตัวใหญ่ตัวนี้คนเลยคนตัวใหญ่เติบได้ตัวยามยามมานี่กระเบิดซาวก็หลังเลยคนเลย นั่งเหลือประมาณหกเจ็ดลังนี่ก็เท่าเบิร์ตนะติดแถวใส่ไว้นะแต่จะได้กลับเมื่อแค้มไลละเอาป่าเมือเมี่นเกือบป่าไว้ซะก่อนว่าสวยๆทางทีมงานมาแต่หาละเศร้าเขาภาคที่กินทุนน่นพยายามเบิร์หกหลังนี่ก็เท่ากับลับละว,ว่าได้ก็หลายไปได้ก็พอได้กินทุนน่นเลยเหลียวเบิร์กหลังทั้งหนาดินเนาวๆอยุ่งเงี้ยถึงแล้วลนนถึงแล้วหลังนะกั ฝ่าอย่างนี้ขอกั่งบ้จกักเป็นดินอยู่ไปแล้วบอหืมว่าไปหลุดหวือเ,ออเปล่างันทีะเจ๊ขอเบิงในป่ายหังโอ้โหโอ้ขอกั่งขอกั่งทุกนคนเนี้ยนะ ลอ,อยแล้วนี่ประมาณสองสามหลังหล่อๆไปทางกระเทิบหมดล้ะอ่ะกระเบ็ดทอายามที่ลอยทุกคนเลยมาสรุปบงป,าปาบ่ายามมือเร้านี่จะได้หน่อยได้ลายไปไหนทุกคนใส่ทุกคนในเบิงนะเนาะเอาจะป่านไปเมียนหลยจะคอยไปหาเลาะเล่นในป่าทุกคนเลาะเขาป่าเพาล่ะช่วงนี้นกเหลืองออกพูนเลยเลาอเบ,บิงนกเหลืองก็จะเห็นม่เห็น,หนละหละอบางก้อนทอน,นป่าเท่าไป ยามเศร้า,านี่คนเลยสิประมาณนี้แหละพอพอได้ปั่นเศร้าอยู่ได้ปลาดุกกระตุกง่ายแต่นี่ปลาดุกกะไปกลับแคมป์ไปแล้วบาานีหนได้ okay. มาหอดแคมป์แล้วทางทีมงานออกไปเบิดแล้วมีแต่เนี่ก็มาปะปูปะปะ่าแล้วก็ไปเรื่อนแล้วนี่กัสวยๆเพื่อจะท้องอได้เข้ามา ่ลุยกันทวนเลยเทวากาดนเติบด้วยที่ได้ขับปานะขับปานเป็นงูชิมานเลยมารอบในต่างต่างไปเก่า,นะากด้วยมารอแล้วบุคคลช่วงเราดูฝนนะดูแรงหากินยาของหากในจังหน่อยเสียงนกไร้นกนแต่พอยามนี้นกเหลืองออกว่ะขั้นกบให้กัน ở à, đây nhìn một hướng ý Nó lọ bừng này. เป็นนกแซวต้องการนกเหลืองวันนกเหลืองยามมันปิ้งมันดีเลยจอบเต็นนกผัดมีตนกแซวทุกคนนะว้ ในนกเหลืองนะกับมันนี่นะภาว่าโซงนี้นกเหลืองออกยังบม่เห็นิดโตมันนี่สงสัยอยู่แถวโกบัมไฮมั้งวะจ้ะเ,เราเลาะไปเบิง่งแถวโกบมัมไฮน่ะเพื่อเห็นนกเหลืองคนคนนกเหลืองมันมันยามนี่นกเป็นไปไรนกเข้าอ,อ,องยานเลาะไปทั้งหัวเตยมั้งนะ หัวเตินสัตว์ไปทางด่านประจันมาแล้วหลัดไปใสพ็จเลยแยังคอยเลาะลงไม้หัวโซนี้เขาชืบูปลาบูอะไรทุทกคนเลยพวกเห็บหลายตรงนี้นพอชื่อคอย่าไปตามทางเอาหัวฮับประกันเห็บนะคราบบูปลาดงโอ้เห็บนำหมูเมื่อคืนเหนืนนอไข่แตนฝนตกแล่วบอกคอยเห็นมันเห็บคือตอนเ้าสี่นี่เอ,อ ขาดงเต็มคันมันกัดกันก็เลยอะไรน่ะเรามาเ,เติมในบ่อพอหากนิานยาไม่ยากนะนอกจากใส่เป็ดใส่มองเหรอโอเค นกหลายอย่งนกหน่อยนะแต่พวกกระไรกระแตกกระหอกบเคยเห็นเลยเดิน ฝนฟ,ฟ้าเบิ่งเคยตกตลอดฝนเลยชี้ตะบบมาปานะตอนอยู่บ้านแดดดีมาปาเลยฝนลดอันนี้ก็ชีหาหลอกกลับแคมกลับมัเนี่อพอได้กีเขาเศร้าเธอเนี่ยคือเสียด,ดมงยังเลยเด่ทางทีมงานกลับมาเบิดแล้ำบ๊อบจ้ไปรุ่นน้ำทีมงานมาวัชิม,มานนยุกคน,นทำบ่อกเกตก็กัไปนำหมูที่วันนีงนคืนนี่ทางอันบ่ต้นไปรัดเบิ้งตัวไม้ขอ,องเราเนาะเอาพาดกับ จะหาตัวไม้ให้กันอะไ,ไรก็มาระทามเองกับเป็นผู้แส็บเบ็ดถัวรนะ์เลยก็เลยเลี้ยวจากไปเท็บมาเลาะนี่เล็กๆน้อยๆเลยไปกลับไปรุนกันดูด้วดแคมป์แล้วหอดแคมป์หนั่งคนเลยทางบัวพารหมานบัวพารแกงหัวลึก ในพันใหญ่เฮาเด้เออเครือบแจ่วโตใหม่อึแล้วบัดนี้เออเห็นเห็นบ่เพิ่นโตอยู่อันด่านเห็นบ่โอ้หูมูมเิงกมพูโอยี่ดินอือหนะก็เห็นหอยักใหญ่นึงอยู่ทางน่ะทางขึ้นทางด่านปจันนะเห็นหอยจุมๆหอยตคือตแมวนี่มื้อแไปกันเนาะ เห็ดด yeah, okay. mm ีผ hmm. ู mm ้ก hmm. the mm ันเรื่อยหาหลอกการมึงเจ๊งๆนะอืมเข้าก็จะแจ้งไปเขากเไยอันหอยกินน้ำท่าน้ำเหม็นบ่ออน่ะนะหอยปิดมคุมมุคุมคุมน่ะนะเหนหอยเล็บเล็กเลอดเอเอเล็บลจกจกไปนะเหม็นบ่ออน่ะนะเห็นอยู่ทางน่ะนะขามัควดมุนมนอยู่ทางคือดำประจันนะก็ชอบดำประจันนะ เขาเหยียบไม่โตอีหยังอ right. ันนี้วรเป็นขุมน้อยๆน้อยๆเห็นเล็บมันพร้อมได้เห็นหอยนี่ลึกๆตัวหอยนี่มันลึกกดีเป็นขุมลึกๆล็กเล็กเล็กลุ้นเลยมันแล้วขุมน้อยเป็นลึกๆล็กเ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 ล็กไปกระไนบ่บ่หอยลีบๆเด้หอยมันขดนะมินแต่หยถุนกะพัดกะพัดโอ้โบแม่ลูกศรหนูหวายบ่จักแต่บ่เกตเิ็นมาเนาะเขาได้ยินจะบาด năm phần năm bò năm nó năm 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 มจกเพิ่น้าไนัจักรเลเดนไปนมาเดี๋ยฮ้พดอ่าน้อยบกเกตมาหอดนไปนำมูตัวนั้นเลยคนาบลอดเ้บอกจิจะจิจ่าเลยผนวันนะหอยหอยหนากระกะกัะกะแล้ว่ะิยิแม่อิงไม้อิงตอกไปแล้ววันนะบางเธอยันต้นเทียงยันเรียบร้อยอยู่ตรงรงนะเก่งเขาเลยจะพาไปนำอีจิกาอ้าวมื่อนี่ยบุยไผหมันมื่อนี่นะ กินปลา,าคือเก่าโอ้เป็นน้ำถือเบ็ดมาบ่บ่เป็นน้ำถือเบ็ดไม่แล้วมันจะโมมา,มานนี่ยนะโอ้ยหูวจักก่ะถือเบ็ดมากก็ดีเพิ่มมากันในพานแล้วก็ถือเบ็ดมาบไา่ได้ยังเพิ่แต่กันในกระแต่เท่านั้นแล้วไ<อ>ปสุดนาแค่เลยนี้นไปสุดนาควรเวียนท่าเล้เนี่ยโบต้องเอาเบ็ดมาธนาเานีเ่ยมันโมมานถือเบ็ดมานี่ย ปิงปิงจำเจวปิงปลาบาเลนี่ได้เอากินแล้วกัปิงปลาประจําแจวคือหอมไปนํ้ำก็ะดีเนาะเห็ดเลือดแปลงอย่งนี้พูดเลยเลือนมันออกหลายนี่ มาเห็นไมยากพูดเห็นตจวน้อยนายนจู่ะจูคอยได้หมูมาพ้นเรื่อกรุงเทพพอดีนี่น้อยนั่นว่าน่าวอะไรปลาแล้วมันนี่ของคุณมีเยอะโกนกับคุณพอพาพี่ ปลาเขาก็สุกเลยนานอูเขาอยู่มืสาสิ่กินสามนี่กับพอดีละสีค่คนกับสี่โตก็ <c oughs> ได้ <c oughs> มามามาเขาต้องกันคนเะึงพอดีมาดนนะี่น้องน,นะเอรอะไรพี่นอพนดีกงเ้เจเ,เจีเก้าตังก็จี้มอฮะอันนั้นแล้วมันจะโมได้นะเัาจี้เขามีจี้จี้เบาใบละมวนัง นำไปนำไปแล้วห้อยเขาหามไปเสียแล้วทันให้เขาจี้เจ้าบินจี้ดำอยู่บนเสื้อผแล้วอันนี้กูเพิ่มมึงกเลยวะเนี่นแหละกาเพิ่มมึงอย่านี้มั้งเจียวกับปิงปลาเฮะขับก็เนี่ยแหละอั่างนีตั้งเราเหนื่อยมากอ่ะวันนี้เราพากันกินข้าวกินน้ำอิ่มเทียบร้อยทุกคนเลยทางทีมงานพากันนอนทอคอนซะก่อน ก็พอนจะเล็กกหน่อยตอนแรงๆก็พักออกล้าแรงอีกคนหนึ่งอันนี้ก็ก็พอนจะน้อยเจี่ยวเหงื่อไปตามเบ็ดไว้พอได้ยามเมื่อแรงพอได้กินคนหนึ่งบางเครือก็จะได้ไปนําหมูโตนความเกศพนยิงพนเมื่อนำพนญานำไปสะไปจบต่อใหม่แต่เราจะไปนำบางอีกคนหนึ่งเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ผมบอขอบใจบริษุทคุณสกคลทำสมคลิปได้จนจบโอกาสหน้าวิดีโอหน้าพ่อพ่อใหม่คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดี